สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์ บอลวันนี้ by บอลเด่นนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 17 พฤศจิกายนมีทีเด็ดเกมยูโรมาแนะนำเพื่อนๆ 7 คู่เหมือนเดิมเลยนะครับ วันนี้เริ่มต้นด้วยคู่เด่นอย่างอังกฤษ จะพบกับมอลตาในเวลา 02:45 นะครับและก็มีอิตาลี เจอนอร์ทมาซิโดเนียด้วยนะครับรวมไปถึงบอลคู่อื่นๆอย่างคาซัคสถาน แล้วก็ฟินแลนด์ มอลโดวา โปแลนด์ แล้วก็วันนี้คู่สุดท้ายเดนมาร์ก จะพบกับสโลวีเนียนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมวันนี้อังกฤษ จะพบกับมอลตานะครับ ก็ถือว่ามอลตาเป็นทีมรองบอล และอังกฤษวันนี้มาต่อมอลตา rate ราคา 3 ลูก ครึ่งครบ 4 แล้วก็ over under ที่ 4 ลูกครึ่งเลยนะครับ ก็ในกลุ่มนี้นะครับ อังกฤษอยู่อันดับที่ 1 มอลตาอยู่บ๊วย อังกฤษ 6 เกมชนะ 5 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครเลยนะครับ มี 16 แต้ม ส่วนมอลตาเล่น 7 เกมแพ้รวดทำได้เพียง 2 ประตูเสียไปถึง 18 ประตูนะครับ ไม่มีแต้มเลยแล้วสถิติคู่นี้พบกัน อังกฤษชนะรวดเกมล่าสุดไปเยือนมอลตาชนะ 4-0 เลทไปต่อ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งทำเงินเป็นนัดที่ 2 นับจากปี 2017 นะครับ ล่าสุดอังกฤษเองก็เพิ่งเปิดบ้านอัดอิตาลีมา 3-1 ก็ถือว่าในกลุ่มนี้ในอังกฤษ เป็นจ่าฝูงด้วย แล้วก็มีแต้มต่อ ที่ดีเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มเล่นยูโรคัพมาอังกฤษเองก็เก็บชัยชนะ มาได้อย่างต่อเนื่องสถิติรวมกัน 10 นัดหลังสุด ชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ แล้วเอเชียที่กับ 10 นัดทำเงินทุกรายการ 7 เกมนะครับ ถือว่าอังกฤษฟอร์มค่อนข้างดีมาก ส่วนทีมเยือนมอลตาล่าสุดพึ่งพ่ายให้กับ ยูเครนมานะครับ เปิดบ้านแพ้ยูเครน 3-1 ยูเครนมาเยือนแล้วมาต่อเลทลูกควบลูกครึ่งผลงานยังดี นะครับ แล้วก่อนหน้านี้ไปเยือนอิตาลีแพ้มา 4-0 ทำเงินไม่ได้มา 3 เกมติดแล้วสำหรับมอลตา วันนี้จะต้องมาเจออังกฤษในแผน 4-2-3-1 อังกฤษเองก็มี จอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับเป็นผู้รักษาประตู เซนเตอร์มี 2 คนมีแฮร์รี่แม็กควายกับเกฮีนะครับยืนคู่กันแบ็กซ้ายทริปเปีย แบ็กขวาวอลเกอร์ มิดฟิลด์วันนี้นะครับตาม line up ของ thscore ให้เป็นดีแคนไรท์ยืนคู่กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนและแนวรุกมีฟิลโฟเดน ยืนค้ำหน้าเป็นหน้าต่ำนะครับประสานงานกับแฮร์รี่เคนแล้วก็มีบุกโยซาก้า รวมไปถึงมาคัสแรดฟอร์ดยืนเป็นปีกซ้ายปีกขวานะครับมอลต้าเองมาเยือนในแผน 3-4-1-2 ดูแล้วเอเวอเรสต์เรตติ้ง 7.2 ต่อ 6.1 ถึงแม้ว่าอังกฤษจะมีนักเตะที่อยู่ในตัวเจ็บเยอะนะครับ แต่วันนี้ก็ยังมองว่าตัวจริงลูกทีมของเกรตเซาเกต เหนือกว่ามอลต้าหลายขุม แล้ว prediction WhoScored ให้ชนะ 4-0 ด้วยโดยเฉพาะยิ่งแฮร์รี่เคนทำไปแล้ว 7 ประตูนะครับ ยังไงวันนี้ต้องเชียร์อังกฤษแหละครับ rate ต่อ 3 ลูกครึ่งควบ 4 ดูแล้วต้องเชียร์เจ้าบ้านเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมา เวลา 02:45 เราอยู่กันที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกนะครับวันนี้อิตาลีจะพบกับมาซิโดเนียนะครับเจ้าบ้านต่อ 2 ลูก over under ที่ 3 ลูกนะครับกลุ่มนี้อิตาลีอยู่อันดับที่ 3 มี 10 แต้มนะครับถ้าเก็บชัยชนะเหนือนอร์ทมาซิโดเนียได้จะ ไปมี 13 แต้มเท่ากับยูเครน นะครับในขณะเดียวกันนอร์ทมาซิโดเนียมี 7 แต้ม อยู่อันดับที่ 4 กลุ่มนี้มี 5 ทีมนะครับซึ่งนอร์ทมาซิโดเนียถ้าแบ่งแต้มหรือเก็บ 3 แต้มกับอิตาลีได้จะกระโดด ไปอยู่อันดับที่ 3 เลยนะครับอิตาลีล่าสุดเองก็เจอนอร์ทมาซิโดเนียมาก่อนแล้วเสมอ 1-1 ไปเยือนทำให้อิตาลีเองเจอ 4 เกมไม่เคยทำเงินกับนอร์ทมาซิโดเนียได้เลยนะครับแล้วล่าสุดอิตาลีเองก็เพิ่งพ่ายให้กับ อังกฤษมาได้ด้วยสกอร์ 3-1 เกมนอกบ้านไม่ดีแต่ว่าในบ้านก่อนหน้านี้กดมอลตากับยูเครนแล้วทำเงินกับมอลตาได้ด้วยถึงแม้ว่า 10 เกมหลังๆมาอิตาลีจะทำเงินได้น้อยแต่ว่าเกมในบ้านเนี่ยยังไว้ใจได้อยู่นะครับ ส่วนทีมเยือนนอร์ทมาซิโดเนียล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะอาร์เมเนียมา 3-1 เป็นเกมอุ่นเครื่องก่อนหน้านี้ไปเยือน 2 นัดนะครับไปเยือนมอลตาไปต่อครึ่งควบลูกชนะมา 2-0 ทำเงินแล้วก็ไปเยือนยูเครนในสภาพสะบักสะบอมก็ยังเอาชนะนอร์ทมาซิโดเนียมาได้นะครับ ทำให้วันนี้เนี่ยดูแล้วอิตาลีเองก็น่าจะกุมความได้เปรียบอยู่เพราะว่านักเตะทางฝั่ง อิตาลีมีทั้งผู้รักษาประตูอย่างดอนนารุมม่านะครับ เซนเตอร์เป็นอเลสซานโดบาสโตนีจะยืนคู่กับอาเซบี้นะครับแบ็กซ้ายดิมาโก้แบ็กขวามาติโอดาเมียนนะครับในแผงมิดฟิลด์เนี่ยมีนิโคโลบาเรล่าจอร์จินโยเดวิเดฟรัตเตซี่ในแนวรุกมีเคียซ่าสกามาก้าแล้วก็โดมินิโกเบราดีลูกทีมของสปาเลติ วันนี้น่าจะทำผลงานได้ดีกว่านอร์ทมาซิโดเนียนะครับผมยังมองว่าสถิติในบ้านของอิตาลีก็เหนือกว่าทีมเยือนวันนี้เลทต่อ 2 ลูก ยังไงต้องชนะเป็นอย่างน้อยขออนุญาตเชียร์อิตาลีต่อ 2 ลูกเชียร์ได้ครับ อีกคู่หนึ่งถัดมาคาซัคสถานเปิดบ้านพบมาซาน มาริโนนะครับวันนี้เจ้าบ้านต่อ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ผมยังมองว่าคาซัค เป็นทีมที่ใช้ได้เลยนะครับ over under ที่ 3 ลูกครึ่ง คาซักในกลุ่มนี้อยู่อันดับ3นะครับส่วนซานมาริโนอยู่อันดับที่6คาซักมี15แต้มวันนี้ถ้าเก็บ3แต้ม ก็จะตามทีมจ่าฝูงอย่างสโลวีเนียและเดนมาร์กเพียงแค่แต้มเดียว นะครับส่วนซานมาริโนเล่น8นัดแพ้รวด ทำได้ประตูเดียวเสียถึง26ประตูไม่มีแต้มเลยนะครับสถิติเจอกัน3ครั้ง คาซักชนะ3ครั้งเลยแล้วเกมล่าสุดชนะซานมาริโน 3-0 นะครับเลทต่อ2ลูกควบ2ลูกครึ่งทำเงิน เกมล่าสุดคาซัคสถานเองก็ไปเยือนฟินแลนด์ชนะมาด้วยนะครับ 2-1 จะมีไปแพ้เดนมาร์ก 3-1 แล้วก็เล่นในบ้านแพ้ฟินแลนด์ก่อนหน้านี้ 1-0 เท่านั้นเองที่เหลือชนะรวดนะครับแล้วเป็นทีมที่ตั้งแต่เล่นยูโรคัพมาเองก็สามารถทำเงินได้อย่างต่อเนื่องนะครับเกมล่าสุดก็เพิ่งทำเงินกับฟินแลนด์มา ส่วนซานมาริโนเห็นว่าแพ้มาโดยตลอด10นัดเนี่ยแพ้9เสมอ1แต่ว่าเอเชียนคัพยังทำเงิน6เกมและเป็นการทำเงิน2เกมติดเลยนะครับ ล่าสุดซานมาริโนเล่นในบ้าน พ่ายเดนมาร์กแค่ 2-1 เองและก่อนหน้านี้ไปเยือนไอซ์แลนด์เหนือ แพ้มา 3-0 แต่ถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างไอซ์แลนด์เหนือ กับคาซัคสถานในบ้านผมยังมองว่าคาซัคสถานในบ้าน ดูแล้วน่าจะมีราศีดีกว่าไอซ์แลนด์เหนือนะครับ เลทต่อ2ลูกครึ่งควบ3ถามว่าแพงไหมบอกว่าแพงแต่ว่าคาซัคในบ้านน่าจะเอาชนะได้อย่างน้อย 3-0 ขออนุญาตเชียร์คาซัคสถานเจ้าบ้านเลทต่อ2ลูกครึ่ง ควบ3ครับ อีกคู่ถัดมาฟินแลนด์นะครับวันนี้เปิดบ้านเจอไอซ์แลนด์เหนือเวลาเที่ยงคืนเป็นเจ้าบ้านฟินแลนด์ต่อไอซ์แลนด์เหนือครึ่งลูกนะครับ over under ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งก็ถือว่าคู่นี้เป็นมวยถูกคู่นะครับฟินแลนด์เองอยู่อันดับที่4ส่วนไอซ์แลนด์เหนืออยู่อันดับที่5นะครับ ซึ่งไอซ์แลนด์เหนือเนี่ยมี6แต้มฟินแลนด์มี12แรงจูงใจมาอยู่ที่ฟินแลนด์เพราะว่าฟินแลนด์ถ้าเก็บ3แต้มได้แล้วลุ้นให้คาซัก อาจจะเสมอนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยก็จะมีคะแนนไล่ขึ้นไปติดๆแล้วล่าสุดฟินแลนด์เพิ่งไปชนะไอซ์แลนด์เหนือถึงบ้านมาด้วย 1-0 นะครับถึงแม้ว่าเจ้าบ้านเองจะแพ้มา3เกมติดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการแพ้เดนมาร์ก 1-0 และแพ้ให้กับคาซัคสถานมา2-1 เอเชียนคัพก็ไม่ทำเงินด้วยเกมนี้นะครับดูแล้วน่าจะเป็นเกมความหวังเพราะว่าทีมเยือนเองล่าสุดเพิ่งแพ้สโลวีเนียมา10นัดเนี่ยต้องยอมรับว่าชนะ3แพ้ไปถึง7เกม นะครับล่าสุดที่ชนะคือชนะซานมาริโนแต่ว่าถือว่าเป็นทีมรองบอลยังไงวันนี้บอลต่อมาแน่นอนเชียร์ฟินแลนด์เลทต่อครึ่งลูกครับ คู่ถัดมามอลโดวาวันนี้เปิดบ้านเจอแอลเบเนียนะครับ เป็นทีมเยือนแอลเบเนียมาต่อมอลโดวาครึ่งลูกนะครับแล้วก็ over under ที่ 2 ลูกควบ คู่นี้เนี่ยต้องยอมรับว่าแอลเบเนียแรงจริงๆในกลุ่มอยู่อันดับ 1 เลยนะครับ 6 นัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 11 ประตูเสีย 3 เท่านั้นมี 13 แต้ม นะครับส่วนทีมเยือนมอลโดวาเองอยู่อันดับที่ 4 เป็น รองบ๊วยหมู่เกาะแฟโรนะครับแต่ว่าแต้มห่างกันเยอะ ซึ่งมอลโดวาเองก็อยู่อันดับ 4 อันดับ 3 เป็นโปแลนด์มี 10 แต้มและเช็กอยู่อันดับ 2 มี 11 แต้ม แอลเบเนียอันดับ 1 มี 13 แต้มนั่นหมายความว่า 1 2 3 4 ขับเคี่ยวกันได้สนุกนะครับวันนี้แอลเบเนียเองก็ต้องยอมรับว่ามีสถิติที่ดีกว่าแต่ว่าต้องยอมรับว่าล่าสุด เล่นในบ้านแอลเบเนียนะครับมอลโดวาแพ้มา 2-0 แล้วก่อนหน้านี้เล่นที่บ้านมอลโดวา เองก็แพ้แอลเบเนียมา 4-0 ทำให้ 4 เกมหลังสุด มอลโดวาเจ้าบ้านวันนี้ยังสู้แอลเบเนียไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าล่าสุด จะไปเสมอโปแลนด์มา 1-1 แต่ว่าเอเชียนลีกเนี่ย ทำเงินนะครับ 5 เกมหลังสุดไม่เสียเงินเลยวันนี้กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งเกมล่าสุดที่มอลโดวาเล่นในบ้านคือเอาชนะ โปแลนด์ 3-2 นะครับ ส่วนทีมเยือนแอลเบเนียฟอร์มแรงจัด 3 นัดหลังสุดเล่นในบ้านชนะรวดชนะโปแลนด์ 2-0 ชนะเช็ก 3-0 แต่ว่าเกมนอกบ้านอาจจะยังมีปัญหาอยู่ เราเช็คกันง่ายๆนะครับออกนอกบ้านไปเสมอเช็ค 1-1 แล้วก็ทำได้เพียงแค่ชนะหมู่เกาะแฟโร 3-1 เท่านั้นเองนะครับแล้วเคยออกนอกบ้านไปแพ้โปแลนด์มาแล้วด้วย วันนี้ต้องมาเจอมอลโดวาที่ยังไงเล่นในบ้านเนี่ยผมยังมองว่าเล่นเกมรับเป็นหลัก แล้วก็อยู่บอลรองถือว่าแอลเบเนียถ้าอยู่อันดับหนึ่งเก่งจริงต่อครึ่งลูกถือว่าไม่แพงนะครับต้องต่อครึ่งครบลูกซึ่งวันนี้เนี่ยบอลมันเทมาทางเจ้าบ้านแน่นอนขออนุญาตลองมอลโดวาอีกสักคู่เลทลองครึ่งลูกเชียร์เจ้าบ้านครับ คู่ถัดมาโปแลนด์นะครับวันนี้เปิด Warsaw National Stadium พบกับสาธารณรัฐเช็กนะครับเป็นเจ้าบ้านโปแลนด์ต่อเช็คราคาปอ over under ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง เช็คอยู่ที่ 2 โปแลนด์อยู่ที่ 3 นะครับตามกันแต้มเดียว แล้วก็คู่นี้เจอกันบ่อยส่วนใหญ่สลับกันชนะสลับกันแพ้แต่ว่าเกมล่าสุดเช็คเพิ่งเปิดบ้านอัดโปแลนด์มา 3-1 ซึ่งก่อนหน้านี้อีก 3 เกมโปแลนด์เล่นในบ้านเคยแพ้เช็คมาแล้วด้วยนะครับ ล่าสุดโปแลนด์เพิ่งเสมอมอลโดวาเสียเงินนะครับแล้วก่อนหน้านี้ไปเยือนแฟโรชนะ 2-0 เท่านั้นเองซึ่งผมยังมองว่าโปแลนด์เองก็ไม่ได้ดีอะไรมากนัก 10 นัดทำเงินอยู่ 2 ครั้งส่วนเช็คล่าสุดเพิ่งฟื้นนะครับถึงแม้ว่าจะชนะแฟโรลูกเดียวแต่ก็ถือว่ากลับมาชนะได้หลังจากที่ก่อนหน้านี้พวกเขาไปเยือนอาร์เบเนียแล้วแพ้มา 3-0 ผมยังมองว่าเช็คยังเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้ดีนะครับเป็นทีมเสียประตูน้อย 10 นัดหลังสุดเนี่ยเสีย 9 ประตูเองเสียน้อยกว่าโปแลนด์ที่เสียไปถึง 14 ประตูแล้วส่วนใหญ่เช่นกับเช็คเองก็ยังพอทำเงินได้นะครับยังไงวันนี้เนี่ยขออนุญาตลองเช็คละกันนะครับเลทลองปอหรือเสมอควบครึ่งเชียร์ทีมเยือนเชียร์ได้ครับ คู่สุดท้ายนะครับที่ปักเกนสเตเดียมเวลา 02.45 เดนมาร์กวันนี้เจอสโลวีเนียนะครับเป็นเดนมาร์กต่อสโลวีเนียลูกควบลูกครึ่ง over under ที่2ลูกควบนะครับสโลวีเนียอยู่อันดับที่1เดนมาร์กอยู่อันดับที่2มี19แต้ม เท่ากันนะครับใครจะว่าฟอร์มดียังไงแต่ผมยังมองว่าเดนมาร์กวันนี้ต่อแพงไปนิดหนึ่งต้องให้เกียรติสโลวีเนียด้วยทีมอันดับ1ร่วม ตารางคะแนนนะครับ เจอกัน2ครั้งเดนมาร์กเองก็ทำได้เพียงแค่เสมอ 1-1 นะครับเมื่อปีนี้แล้วปี 2008 ก็ชนะ 2-1 เท่านั้นเองเป็นเกม International Cup Friendly ไม่นับยังได้เลยนะครับล่าสุดเดนมาร์กทำได้เพียงชนะซานมาริโนด้วยสกอร์ 2-1 เท่านั้นนะครับถึงแม้ว่าพวกเขาเองจะไม่แพ้ใครเลย6เกมติดแต่ว่าเอเชียนลีกล่าสุดทำเงินไหมไม่ทำเงินเพราะว่าไปเยือนต่อตั้ง4ลูกควบ4ลูกครึ่งชนะซานมาริโนลูกเดียวเองนะครับ ส่วนสโลวีเนียเองถือว่าใช้ได้เลยนะครับ10นัดชนะ8เสมอ1แพ้1ล่าสุดเฉือนไอร์แลนด์เหนือ 1-0 ทำให้พวกเขาเนี่ยทำเงินติดต่อกันเป็นนัดที่5วันนี้ดูแล้วก็น่าจะทำเงินนะครับเพราะเดนมาร์กต่อแพงเหลือเกินต่อลูกควบลูกครึ่งหนีไปเชียร์บอลรองสโลวีเนียลองได้ครับ ขออนุญาตสรุปทีเด็ดวันนี้นะครับคู่แรกผมชอบไปที่อังกฤษนะครับ ต่อ3ลูกครึ่งควบ4ถือว่าไม่แพงเจอมอลต้าอังกฤษเล่นในบ้านแฮร์รี่เคนยิงมาแล้ว7ประตูวันนี้ยิงเผลอๆมีแฮตทริกเป็น10ประตูครับ คู่ที่2ชอบอิตาลีนะครับต่อ2ลูกดูแล้วนอร์ทมาซิโดเนีย น่าจะสู้อิตาลีไม่ได้นะครับ คู่ที่3ชอบบอลคาซักนะครับคาซักต่อซานมาริโน2ลูกครึ่งควบ3ดูแล้วชอบคาซักยิงแน่นอนนะครับ คู่ถัดมาฟินแลนด์กับไอซ์แลนด์เหนือ คู่นี้ผมยังมองว่า ฟินแลนด์เองน่าจะมีโอกาสนะครับ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะแพ้มาติดๆแต่ก็ยังมองว่าเล่นในบ้านเนี่ยน่าจะไม่ยากเลยต่อครึ่งลูกเชียร์ฟินแลนด์นะครับ อีกคู่หนึ่งมอลโดวาเจอแบเนียคู่นี้ชอบบอลรองมอลโดวานะครับเล่นในบ้านเล่นรองครึ่งลูกเชียร์ได้ อีกคู่หนึ่งโปแลนด์เจอเช็คชอบบอลรองทีมเยือนนะครับดูแล้วเช็ค เลทรองเสมอควบครึ่งเป็นทีมแพ้ยาก และก็เล่นเกมรับเป็นหลักดูแล้ววันนี้เสมอมีโอกาสนะครับ คู่สุดท้ายเดนมาร์กเจอสโลวีเนียอันดับ1กับอันดับ2เจอกันนะครับแต่ผมยังมองว่าเดนมาร์กเล่นในบ้านนะต่อสโลวีเนียแพงไปหน่อยยังไงสโลวีเนียต้องไม่ไว้ลายทีมอันดับที่1แน่นอนนะครับ ก็เลทรองลูกควบลูกครึ่งเชียร์บอลรองสโลวีเนียเชียร์ได้ครับ ทั้งหมดเป็นทีเด็ดประจำวันศุกร์นี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยเดี๋ยววันเสาร์มีทีเด็ดมาแนะนำเหมือนเดิมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ